สบายดี FC ทั้งไกลทั้งไกล FC เด้อ FC ทั้งลาวและไทย FC ต่างประเทศเนาะ FC ที่ฮักรักแพง มื้อนี้ก็บ่าวจินนะก็มาฮอดเชโนแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาหาป้าหน่อไม้คือเก่าแล้วพี่น้องมาสามคน มีป้าอ้นใหญ่แล้วก็สาวนุกบ่าวจินนะพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นกำลังหาอยู่เด้อพี่น้อง ไปดูกันเลย มีหลายบ่หน่อไม้ฮะ
มา มา เข้ามา
โอ้ พี่น้อง โอ้ มีแต่ห้อยคนมาหาเลยพี่น้องเอ้ย
แต่แค่เฮานี่ คนอื่นบ่ค่อยได้หาดอก แต่แค่เฮานี่
เออ เขาบ่เห็นบ่
สวัสดี สบายดีจ้า มาพบกับบรรยากาศเดิมๆ อีกแล้ว
เอาหน่อไม้
อยู่ป่าอยู่ดง
มารอบนี้มาอยู่หน่อยวันนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามื้อสิพากันเมือแล้วพี่น้อง
โอ้ย จะไปนำเด้
ไปไทยแล้วพี่น้องเอ้ย
วันจันทร์ก็ไปเยี่ยมยามป้ามนพี่น้อง
ไปสิไปนำหลังดอก
ไปวันที่ 13 วันที่ 13 เพิ่นให้จ้างรถตู้ลงไป บขส.
เออ แนวมันได้มันไกลได้นางเอ้ย
ไกลแหละเพิ่นว่าค่ะ เอื้อยสิจ่ายให้ดอกค่ารถเพิ่นว่า ก็เลยว่า
จ้างรถโดยสารมามันถืกก่อนกัน บ่แม่นหยังดอก
แม่นเลยเนาะ เอาเด้อ
เพิ่นบอกให้คั่วเอาเป็ดไปเลยของเราอะ
เราให้ซื้อเฟอ ซื้อเส้นฟอกเส้นเฟอ ซื้อผักหอมหลอกหอมรวม
คั่วเป็ดไปเลย
เฮ็ดข้าวเปียก เอาโทษ
คั่วเป็นตอนไปนะ เป็นตอนไปแล้วก็เลือดเขา เออ เขาก็เอา
คั่วเป็นตอน
ใส่ถุงเอา
เฮ้ย มาโอน อยู่พุ่นก็มีเป็ดเป็นโตเฮ็ดเอา เราอยากกินเลือดแปลงก็เฮ็ดให้เรากินเนาะ
บ่มีแล้วเอาเป็ดเป็นโตอยู่โห
ว่าสิบ่มีเนาะโอน เขาจะเอาข้ามไปที่ไปก็ว่าโพดบ่เนาะ เห็นว่าก็ดี
จากแรกเดี๋ยวมื้อแลงลองถามแล้วเบิ่งก่อนว่ามัน
เป็ดเป็นๆ นะ มันหายากเลย จักละหาซื้อนำหมู่บ้านนะบ่มีบ่ เนาะ ผู้ที่เขาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะ
นั่นแหละ จังว่านี่เขาจะว่าเอาเป็ดแต่พี่ไปมันก็ ห่วย เขาสิให้เอาไปบ่ล่ะ
ชูเขาสิข้ามนครพนมพุ้น ชูบ่ข้ามมุกดาหาร ชูบอกเขาได้ว่าให้ชูเตรียมเสื้อผ้ามาข้ามพี่
มาข้ามมาทาน มาเอารถจักรลงมาคือเก่า
เขาจะไปให้เขาจูนเบอร์ขึ้นให้อยู่ฮะ
ถามเขาเบิ่งก่อนนะ ได้บ่นะโอน เขาจะเอาช่องเก่าคืนมา ถ้าจูนเบอร์เก่าได้ เขาก็ได้ช่องเก่ามาเฮ็ดนะ
มึงเอาพาสปอร์ตเฮ็ดอยู่บ่เลย
เออ พาสปอร์ตนี่
เอาพาสปอร์ตเลยให้เขา เบอร์หยังจื่อเนาะ
จื่อ
0828699217
เบอร์นะเขาใช้มาจากเท่าใดปีจ้ะวะ ป้าโดนเอานี่ยาว
เออ เอามา ลงมา โอ้ แหนงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ แต่
แกง
สนิทก็เหลือกินแล้วนี่เฮาอะ โอ้ เจ ดูเจ พุ่นอีก
มันทั่วก่อน นั่งหักเอาอยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
หลายเลยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งซอยกันเด้อ ข่อยบางเทื่อข่อยก็บ่เห็นได้ เขาหมุนเข้ามาก็ได้ เห็นแล้วบอกเขานำ ข่อยสิยื้อเอา
ดับก่อน
บัดนี้หาได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย มีแต่แหนงมันพี่น้อง แกงแซ่บเลยนี่ ทับเปาะทับเปาะเลยพี่น้องเอ้ย
เอา กินเข้าไปนะ
จั่วจั่วเลยค่ะ ปอกคักแท้เนาะ
แกงแซ่บๆ พี่น้อง
ซื้อแล้วเครื่องแกงก็ เอาไปแล้วก็ต้มไว้ หาอาบน้ำอาบใน พากันมาแกงซุมกัน มันยังเห็นอยู่เนาะ อีอันนี้
เอ้าเนาะ หาเนาะ
ตามหาไผ
ไปเมือบัดนี้
เมือเลยพี่น้องบัดนี้ คลิปนี้ก็หาแบบง่ายๆ เลยพี่น้องเอ้ย ไปติดตามคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องเด้อ ไปคลิปแกงหรือว่าคลิปกินไปช่องคนใหญ่สาวลูกสองเด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่และน้องไปก่อน บ๊ายบาย
ไม้เขาเทใส่ไว้ซะก่อน พี่น้องจะมานักเนาะ
ใส่กะโหลก
เทใส่เบาะรถก่อน หิ้วเอามือ
บัดนี้จะไปต่อ หาขุดจิโร่ หาหน่อไม้นำพี่น้องเอ้ย โอ้ ทางนั้น ทางนั้นพังลำเรื่องฮะพี่น้อง สายน้ำลำธาร ลองขุดดูได้บ่
บ่ หักไหม โอ้โห ฮากไม้พี่น้องเอ้ย ยังนะพี่น้องเอ้ย ดินมันเริ่มแข็งแล้วทางเทิงพี่น้อง บ่อ่อนนะ โอ้ ฮากไม้ เห็นแล้ว ได้แล้วพี่น้อง ใส่ของ ใส่ของ ซ่อนตำรวจเพิ่นก่อนเด้อ
เบิ่งดู ซ่อนบ่
โอ้โห นี่ โอ้ย สับเลยพี่น้องเอ้ย สับเลยพี่ ตัวแม่ซ้อนกันอีหลี
สองตัวเนื้อ
สับเลย คือสับทุบเลย เบิ่งซอยกันเด้อ ออกแล้ว
ไปบัดนี้พี่น้อง ไปดูหาหน่อไม้กันเลย มาลุ้นกันว่าหน่อไม้สิได้หลายบ่พี่น้อง ไปฮับชมฮับฟังกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ไปฮับชมไปติดตามกันเลย ว่าสิมีหน่อไม้หลายบ่ พี่น้องไปดูกันเลย